ผมดูจาก EP 1ก็นะครับ
ใช่
จะรู้นะครับว่าผมชื่ออะไรผมช่องอะไร วันนี้ก็จะมาแบบไม่ใส่นวมนะครับ
กับเด็กน้องผมเองชื่อปูม
กับนี่ เนี่ย นะครับประจำตำแหน่ง5ช่องครับ
5 วะ5วางเอ้ย5ตารางวา
4 5โอเค
โอเค 3 2 1 ไป <laughs> เด็ก
ล้มนะครับ
เออ เปลี่ยนที่ตะกล้องหน่อย อย่าต่อยตะกล้องนะ อย่าต่อยตะกล้องนะ
กรรมการกรรมการกรรมการมาคุมกรรมการมาคุม
กรรมการมาคุม หยุดครับ หยุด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 ครับ หยุดครับ หยุดครับ อ๋อ ผมเป็นตะกล้อง ลืม
ต่อ
อย่าต่อยตากล้องนะ อย่าต่อยตากล้อง
เดี๋ยวกรรมการมาแล้ว
อย่าต่อยตากล้องนะ อย่าต่อยตากล้องนะ เดี๋ยวถ้ากรรมการไม่อยู่เดี๋ยว ตากล้องนับเอง
เอา
โอ้ย
คุณก็ต่อสู้เขาบ้างดิโอ้ยล้มแล้ว
ล้มแล้วนะครับ
สาม
3 2
เนี่ยโอเคอยู่แล้วอยู่แล้ว
1
เหยียบเท้านิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ
ไปต่อ
3 2 1เริ่ม
ไป เด็กครับเด็ก โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
เดี๋ยวแล้วก็ไปใส่
ตอนนี้
เจ็บไปปีนึง
2-0 แล้วตอนนี้2-0แล้ว
ใครสองคือสองอะไรอ่ะ โอ้ย ไปไป มีใครล้มนับทันทีนะตะกล้อง
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
โอ้ เฮ้ย ว้ายเฮ้ยอย่าตีตะกล้องตะกล้อง
เจ็บอย่าร้องไห้นะ
ตะกล้อง
เจ็บอย่าร้องไห้
ตะกล้องล้มช่วยตะกล้องก่อนช่วยตะกล้องก่อน
เจ็บอย่าร้องไห้
ช่วยตะกล้องก่อน
ตัวไทยบิ๊กบัมนะครับยกไม่ไหว
โอ้ย
เจ็บอย่าร้องไห้นะ
ต่อ
เจ็บอย่าร้องไห้โอเค
โอเคเดี๋ยวให้ดู หน้าคนชัดๆ
เดี๋ยวคุณหยุดก่อน คุณตัวเตี้ยนั่นเนี่ย คุณเข้ามาได้ไง คุณตัวเตี้ยนั่นเนี่ยคุณเข้ามาได้ไง
ไม่สนละ
โอ้
ใครล้ม 3 2 1เอเต้ชนะ เอเต้ชนะแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว